เรื่องหลอนสุดเฮี้ยน อี พี ที่สามแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับเรื่องผีโพงนะครับผม มีน้องชายจากทางบ้านนะครับ ได้ส่งเรื่องราวนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก มานะครับผม เป็นน้องชายของผมเองนะครับ อ่า เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผม เรื่องนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ คือวันนั้นน้องชายของผมได้เข้าไปที่ตลาดคลองถมกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับผม ก็ออกจากหมู่บ้านไปที่ตลาดคลองถมประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับ เพราะว่าระยะทางจากตัวบ้านกับตลาดนัดคลองถมมันอยู่ไกลกันประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลนะครับผม ก็ขาไปนี่ก็ยังเช้าอยู่นะครับ มันก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติ กลุ่มน้องๆก็ได้ไปเที่ยวที่ตลาดนัดคลองถมนะครับ ในตัวอำเภอนั้นๆนะครับผม หลังจากนั้นพอเวลาประมาณสามทุ่ม ตลาดก็เริ่มวายคนนะครับ ก็คือตลาดก็เริ่มเก็บนะครับผม กลุ่มน้องๆก็ได้ทำการออกจากตัวอำเภอมา เพื่อที่จะกลับบ้านกันนะครับผม ซึ่งเส้นทางที่จะกลับนั้นนะครับ มันเป็นเส้นทางลัดนะครับ ไม่ใช่เส้นทางหลักที่กลุ่มน้องๆเขาได้มาในตอนแรกนะครับผม พอดีมันดึกแล้วเพื่อนเขาก็เลยแนะนำว่า เฮ้ย เรากลับทางลัดกันไหมนะครับ พอทีนี้กลุ่มน้องๆเขาก็ตกลงว่าโอเคใช้ทางลัดในการกลับบ้านนะครับ เพื่อย่นระยะเวลาในการถึงบ้านให้ไวขึ้นนะครับผม ขับมาได้สักพักนะครับผม ทางมันก็เริ่มเปี่ยว เริ่มมืด เริ่มสลับหมู่บ้านบ้าง ป่าบ้าง ทุ่งนาบ้าง ขับไปเรื่อยๆนะครับผม สักประมาณ หนึ่งกิโลเมตรถึงสองกิโลเมตรก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับ มันจะมีกอไผ่ใหญ่ๆกอหนึ่งนะครับผม อยู่ข้างทาง เพื่อนน้องที่ซ้อนท้ายน้องมา ปรากฏเห็นแสง แสงที่ออกจากกอไผ่เป็นแสงเล็กๆ เหมือนหลอดไฟหยดน้ำนะครับผม มันได้พุ่งออกมาไล่ข้างหลังท้ายรถนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เพื่อนคนนึงได้เห็นนะครับ เขาก็รีบบอกเพื่อนทุกคนให้รีบขับรถเข้าหมู่บ้านนะครับผม เพราะว่าผีโพงมันได้ไล่มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม กลุ่มน้องๆก็ได้ทำการรีบบิดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านให้ไวที่สุดนะครับผม เพราะว่าระยะทาง หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลุมหรืออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เกิดขึ้นตอนนั้นคือเราต้องบิด บิดให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะถึงบ้านนะครับผม หลังจากที่เข้ามาในตัวหมู่บ้านแล้วนะครับ กลุ่มน้องๆก็ได้หันกลับไปมองทางข้างหลังนะครับ ว่ามันยังตามมาอยู่ไหม ปรากฏว่าผีโพงตัวนั้นก็ได้หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าในเขตหมู่บ้านมันคงเข้าไม่ได้ พอหลังจากนั้นกลุ่มน้องๆก็ได้มีการสอบถามพูดคุยกันว่า เออ มันมายังไง มึงเห็นไหม มันมาจากตรงไหน พอได้ใจความสรุปก็ตกลงว่าพรุ่งนี้เราจะไปดูที่เกิดเหตุนะครับผม พอเช้าวันต่อมานะครับ กลุ่มน้องๆก็ได้กลับไปที่เกิดเหตุก็คือที่กอไผ่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านแถวละแวกนั้นอยู่พอดีนะครับ กลุ่มน้องๆก็เลยเข้าไปถามว่า อ่า โทษนะครับ กอไผ่ตรงนี้มี อ่า อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เมื่อคืนพอดีพวกผมโดนผีหลอก ชาวบ้านแถวนั้นเลยบอกว่ากอไผ่ตรงนี้เขาเรียกว่ากอไผ่ผีโพง ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาในเวลากลางคืน ก็มักจะพบเห็นดวงไฟลอยไปลอยมา แล้วก็ลอยตกที่กอไผ่ตรงนี้อยู่เสมอ นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของน้องที่โดนผีโพงไล่